กี่คนเนี่ยไหนบอกมีไม่กี่คน
ใช่ค่ะทำเยอะค่ะแต่ว่าบางอย่างก็อาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ยังไม่โดนใจ
<laughs> เออ ฮะ
คนบางคนแต่ก็อย่างไรก็ตามถือว่าเราก็
ครับ แต่ตรงดีไซน์ เนี่ยมีศูนย์ฝึกอบรม
put effort ใช่ค่ะ
ดีไซเนอร์ไทยนี่ผมเห็นก็มีชื่อเสียงหลายคนเหมือนกัน
ใช่ใช่คือเดี๋ยวแอบเล่าให้คุณฟังนิดนึงคือเนื่องจากว่าเราเปิดเป็นหลักสูตร
ครับ ฮะ
วุฒิบัตรอัญมณีและเครื่องประดับซึ่งเป็นสอนตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม อืมอืม
ตรงนี้เราเอาเรื่องของการดีไซน์เข้าไปเสียบ
ครับ
ให้ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่เราก็จะเปิดเป็นหลักสูตรการออกแบบเลยนะคะซึ่งจะมีการสอนที่
อื ม
ดิฉันสอนแบบที่ว่าเน้น คุณภาพไม่เอาปริมาณ
อืม อืม
หลักสูตรการออกแบบแบบนี้เราเปิดมาตั้งแต่ปี
อืม
48 จนถึงเดี๋ยวนี้ก็5ปีนะคะซึ่งหลักสูตรอันนี้ดิฉันก็จะแยกออกเป็นพื้นฐานกลางแล้วก็
อืม อืมอืม
ระดับสูง
อืม
อาจารย์ที่สอนก็จะเป็นอาจารย์ที่เขา เรียนมาจากทางอิตาลี
อืม
แล้วก็ มาพยายามปรับซิลบัส
อืม
ให้สอดรับกันกับความต้องการของทางอุตสาหกรรมนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการสอน3ระดับซึ่งก็จะแยกกันออกไปเป็นแต่ละคลาสก็จะมี
ครับ ต้องจบอะไรมาครับถึงจะเข้าพื้นฐาน
ไม่จำเป็นค่ะ พื้นฐานนี้ไม่จำเป็นค่ะ
มีตาดี
ค่ะก็เกิดแบบใจรักชอบแหมอยากเรียน
ฮะ ฮะ
ก็เข้ามาเรียนได้
เข้ามาเรียนได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดผ่านก็เป็นได้เลยไหม
ก็ถ้าผ่านแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าหลักสูตร การออกแบบของเราเนี่ย
อืม
พอที่เป็น advance เนี่ย
อืม
เราจะให้เขาออกแบบ ถึงแม้จะเป็น paint สีลงสีน้ำลงลายเสร็จเนี่ยพอระดับสูงเนี่ยเราจะพยายามที่จะให้นักเรียนเราออกแบบแล้วไป ต่อไปยังส่วนของการผลิตได้จริง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอดีตเนี่ยนักออกแบบก็อาจจะออกแบบเสร็จแล้วก็ดูสวย
อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าพอเวลาส่งไปประดิษฐ์จริงๆเนี่ยอาจจะผลิตออกมาแล้ว
ครับ
ตรงนั้น แหมทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่นั่นคอร์ส
ทำยากทำไม่ได้
advance ของทางสถาบันเนี่ยเน้นตรงนี้
ฮะ อืม อืมอืมมันก็อย่างว่านะบางทีเราวาดซะสวยบางที
ค่ะ ใช่
ไปทำจริงๆเครื่องไม้เครื่องมือหรือทักษะ
คุณ จริงนะคะ
มันโค้งมันริ้วไม่ได้
ใช่ซึ่งเมื่อก่อนดิฉันเองก็ไม่ได้นึกนะคะดิฉันเองไม่ใช่นักออกแบบเราก็เป็นนักอัญมณีศาสตร์นักธรณีวิทยาแต่พอมาเข้าไปรับรู้ตรงนี้จริงนะ
ครับ อืม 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 อืม
ออกมารูปเนี่ยสวยมากสมมุติแล้วปรากฏว่าพอส่งผลิตเสร็จแล้ว
ครับ
มันไม่ได้โค้งอย่างที่ว่านี่มันผลิตไม่ได้จริง
อืมอืม
งั้นคอร์ส advance ของเราเนี่ยจะเน้นตรงนี้
เห็นนะท่านผอบอกว่าต้องมีคนมาจากอิตาลีเราจำเป็นต้องเป็นฝรั่งหรือว่าการออกแบบแบบสไตล์ไทยไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ค่ะคืออาจารย์ที่สอนเราคนนี้ค่ะ
อืม อืม
เขาก็เป็นอาจารย์ที่ไปเรียนที่ทางอิตาลี
อืมอืม
แล้วเขาก็ นำส่วนที่สิ่งที่เขาได้เรียนมาเนี่ย
อืม
มา modify แล้วก็มาพยายามปรับ
อืม
syllabus ของทาง
อืมอืม
เราเนี่ยให้สอดรับกับทางเรา
ให้สอดคล้องกันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นอาจารย์จากทางอิตาลีมาสอนเอง
ฮะ อืม แต่อิตาลีก็ยังเรียกว่าเป็นมือหนึ่งของโลก
สุดยอดอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
เราก็ยังคงต้องอาศัย ดีไซเนอร์เหล่านี้เนี่ย มา ให้เรา จุดประกายให้เราเพราะว่าพี่เนี่ยทำโปรเจกต์อันหนึ่ง
อืม
เมื่อสักปีที่ผ่านมาโดยเราทำร่วมกับกรม
ครับ
มหาลัยศิลปากร
ครับ
เราทำโปรเจกต์อันนี้เนื่องจากว่าหลังจากที่นักเรียนของเราเนี่ยมีการเราสอนนักเรียนเราออกมาหลายรุ่นละ
อืม อืมอืม
ก็ออกมาสักเป็นหลักเป็นร้อยอะนะคะของการออกแบบเราก็มองว่าเราน่าจะมีเวทีให้เขาได้มีการทำเรื่องของการประกวด
ครับ อืม
นะคะการประกวดออกแบบเราก็เริ่มมาตั้งแต่ปี
อืม อืม
48 ปี 49อะค่ะ
อืม
เราก็เริ่มให้มีการลอนช์ออกไปว่า
ครับ
ให้มีการส่งแบบประกวด
อืม
นักเรียนของเราก็ใช้เวทีนี้
อืม
พร้อมกันนั้นก็ได้ประโยชน์กับอุตสาหกรรมด้วยเพราะว่า
อืม
นักออกแบบที่อยู่ใน โรงงานต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ได้ส่ง เข้ามานะคะ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ทำมาประมาณ4ครั้งละเป็นปีที่4เมื่อผ่าน
อืม อืม
ปีสุดท้ายที่ผ่านมาก็ทำเมื่อเดือนตุลา
อืม
แต่ที่เล่าให้ฟังตรงนี้ก็เนื่องจากว่าหลังจากที่เราได้ทำเรื่องการประกวดออกแบบมาเป็นปีที่4 เนี่ยเมื่อสักประมาณขวบปีที่3ก็เริ่มมองว่า
อืม ครับ
เราน่าที่จะมีโปรเจกต์อะไรที่
อืม
co กันกับทางดีไซเนอร์ในม.ศิลปากรในทางสถาบันต่างๆนะคะ
อืม อืม
แล้วก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนกับว่า เป็นโจทย์ในการที่จะ
อืม
ดูว่าถ้าเราการออกแบบโดยที่มี Thainess
อืม
ใช้ความเป็นไทยเข้ามาแต่
อืม
ดีไซน์แล้ว อินเตอร์ได้ go inter ได้นะคะ
อืม ไปได้
ไปได้ดิฉันก็ทำโปรเจกต์ขึ้นมาชื่อว่าโปรเจกต์กริสทำกับทางมหาศิลปากรแล้วก็เราก็
อืม อืม อืม
ตรงช่วงนี้ค่ะเราก็พอดีจังหวะดีตรงที่ว่า
อืม
ทาง เจมมอพลิส
อืม
ตรงนั้นนะคะเขาก็จะมี อะไรอะนักออกแบบคุณแมสซิโมซุกกี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช่เป็นนักออกแบบ
อืม อืมอืม
อัญมณีโดยตรงเขาเป็นนักออกแบบนาฬิกาโรเล็กซ์
อืมอืม อืมอืมมีชื่อเสียงอืมอืมอืม
โรดักมีชื่อเสียง ช่วงนั้นพอดีประกอบกับทางเจมโมเขาเอาคุณแมสซิโมเข้ามาทำ
อืม
เราก็เลยเชิญคุณแมสซิโมมาเป็น ไกด์ให้เรา
อืมอืม
กับกลุ่มนักเรียนที่
อืม
เราเอาเข้ามาของเราเองบวกกับนักเรียนจากข้างนอก
อืม อืม อืม
แล้วก็จัดออกมาเป็นกลุ่ม 4-5 กลุ่ม
อืมเพราะฉะนั้นมันต้องผสมผสานกัน
ค่ะแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเหมือนธีมของแต่ละกลุ่มโดยคงความเป็นไทย
ครับ ครับ
ตรงนี้ดีมากค่ะ
ครับผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาตินะครับคุณวิลาวัณย์อติชาติกำลังสนุกใช่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วคงต้องไปคุยเรื่องการตลาดด้วยเพราะว่าสำคัญและในที่สุดแล้วบทบาทของสถาบันในการที่จะทำให้ ทั้งอุตสาหกรรมทั้งธุรกิจตรงนี้เนี่ยขับเคลื่อนไปได้ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ ผมยังอยู่กับคุณวิลาวัณย์อติชาติผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติผมต้องถามท่านผอ.นิดหนึ่งว่าเมื่อกี้เราพูดเรื่องดีไซน์เนี่ยแล้วมี Thainess เป็นอินเตอร์ได้เนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้ว ได้รับการยอมรับมากพอสมควรทีเดียวใช่ไหมฮะเรื่องนี้
การยอมรับเนี่ยวัดลำบาก
อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าการยอมรับในเรื่องของเนื่องจากต้องยอม
มันวัดที่ไหนวัดที่ขายได้หรือวัดที่
นั่นน่ะสิ ตรงนี้วัดมูลค่าวัดลำบากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
วัดลำบาก ฮะ อืม
ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของประเทศเราเนี่ย
อืม
เราเป็นผู้รับจ้างผลิต
อ๋อ
อยู่เป็นสำคัญถูกไหมคะเราเป็นเขาเรียกว่าเราเป็น
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
OEM
OEM
ถูกไหมคะ
คือเขามาจ้างเราผลิต
ใช่เอาแบบมาเสร็จ
อืม แบบมาเสร็จ
ถูกไหมคะในอดีต
เขาก็จ้างเราออกแบบเหมือนกัน
ปัจจุบัน ก็ในบางอย่างก็จะมีบางส่วนอาจจะมีเล็กๆน้อยๆเพราะว่า
แต่ยังไม่ใช่แบรนด์เรา
ใช่ถูกไหมฮะ
อ่า อันนี้สำคัญ
มันเราก็ต้องพยายามกระหืดตัวเองจาก
ครับ
OEM ไปเป็น
อืม
ODM ก่อน
อืม
แล้วถึงจะเป็น OBM ก็คือมีการมีดีไซน์ของตนเอง
อืม มีดีไซน์ของตัวเอง
แล้วก็มีแบรนด์ของตนเอง
ตอนนี้เราอยู่ใน stage ที่กำลังพัฒนาดีไซน์ได้ไหมพูดอย่างนี้ได้ไหม
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเราอยู่ใน stage ODM อะค่ะแต่ OBM จะมีบ้างอยู่ไม่กี่แบรนด์นะคะในประเทศเราซึ่ง
อืม อืมอืมเห็นทะลุไปอยู่เหมือนกัน
ค่ะ OBM ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีของทางบริษัทอะไรอะ Panda Jewelry ที่เขาทำแบรนด์ของตนเอง
อืมอืมอืม อืม
ที่ออกไปขายในจีนมั่งในอินโดในอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ว่าจะถือว่า
อืม อืม แต่ดูพอยังไม่พอใจอยากยกทั้งแผงสิเนี่ย
เยอะ ยกทั้งแผงนี้ก็คงจะต้องใช้ทั้งสตังค์แล้วก็ใช้ทั้ง
อืม
ความร่วมมือของทุกภาคส่วน
แต่ดีไซน์เนี่ยพอเขายอมรับว่ามันเริ่มพัฒนาขึ้น
ใช่ค่ะเริ่มพัฒนาขึ้น
ได้ขึ้นจากที่พัฒนาบุคลากรของเราขึ้นมา
เราดูจากโครงการประกวดออกแบบ
อืม
ที่เราทำมาเป็นทุกๆปีอะค่ะ
ฮะ
ก็
อันนี้เป็นไงครับได้
เริ่มเห็น ก็เริ่มมองเห็นภาพว่า ดีไซเนอร์จริงๆของเราเนี่ยก็มี
อืม
ความเก่งมีแรงบันดาลใจมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้แต่อย่างไรก็ตามการที่จะวัดว่าใครจะยอมรับเราได้ในระดับไหนดิฉันคิดว่า
อืมอืมอืม
มันก็คงจะต้องใช้ เวลาในระดับหนึ่งอะค่ะที่เพราะว่าวันถ้าเราออกแบบแบบที่เราคิดว่าเป็นไทเนสเป็นอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเรายืนเราหยุดเราจอดอยู่เฉยๆถูกไหมฮะ
อืม อืม อืมอืม
เราไม่ได้ต่อยอดไปเนี่ย
อืม
มันก็คงจะไม่สามารถ
ก็นี่หน้า
ซึ่งตรงนี้
ที่ท่านไง
ยากมากเลยค่ะ <laughs> ความยากอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ฮะฮะ
อยู่
เพราะฉะนั้นมันไอ้ก้าวแต่ละก้าวพูดเนี่ยง่ายแหม OEM เป็น
พูดง่าย
ODM เป็น OBM แต่ว่าแต่ละชั้นเนี่ย
ใช่แต่ตอน
มันใช้เวลา
ใช้เวลายาก
ฮะ
ค่ะแต่ก็ต้องพยายามค่ะ
เมื่อ เวลาเราถ้าผมกระโดดไปตรงปลายทางนิดหนึ่งเวลาสมมติพวก gem พวกจิวเวลรี่พวกอัญมณีมันมี
ค่ะ
trade show มีอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จะมีงานแฟร์ต่างๆในโลกที่ดังๆส่วนใหญ่แล้วกระทรวงพาณิชย์ก็จะพา
ในโลกแน่นอน เราไปออกตลอด กระทรวงพาณิชย์ก็พาไปออกตลอด
mission ออกไปเขาเรียกว่าไป matching อะค่ะไป matching แต่ว่าในส่วนของสถาบันเราเนี่ยเราก็จะมีการมองว่า
อืมอืม
เนื่องจากการไปออกแฟร์โดยที่ออกบูธเราไม่สามารถออกตลอดทั้งแฟร์ทั้งปีได้ซึ่งมีเป็นเยอะมาก
อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ทุกวันนี้นะคะทุกคนก็เราก็มีการ
อืม
survey แล้วก็มองก่อนว่าเราควรจะไปออกแฟร์ที่ไหนอย่างไรนะคะ
อืม ไหน อืม
แต่ที่ผ่านมาของปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เอา ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบโดยนักเรียนเราเนี่ยนะอาจจะมีเป็นรูปเป็นตัวจริงอะไรเนี่ย
อืมอืม ครับ ครับ
ก็ไปออกที่งานที่ฮ่องกงเพราะเราตอนที่เรามองว่าการที่เราจะกระเจิงจะวิ่งออกไปสู่
อืม
เอาผลิตภัณฑ์ของเราวิ่งออกไปสู่งานในบาเซลแฟร์ในอะไรเนี่ย
อืมอืม
เราคงจะยังไม่สามารถ ถึงตรงนั้น
อ๋อมีทีละขั้นมันต้องมีขั้นตอน
มีทีละขั้นนะคะ
ฮะ
ยันก็มองว่าเราก็เอาเข้าสู่ตลาดอาเซียนก่อน
อืม
ฮ่องกงก็ถือว่าเป็นแฟร์ที่ ใหญ่
ของไทยก็จัดเนี่ยใช่ไหมฮะบางกอกเจมใช่ไหม
ใช่ค่ะของไทยของเราก็จัดค่ะ
ฮะ
คือของไทยเราโชว์อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
สมาคมกับสถาบันเราทำงาน เคียงคู่กันไป
อืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้น product ของเราตรงนี้กับคุณวิชัยไปด้วยกัน
active ทั้งคู่ อืม ฮะ ฮะ
ก็เราก็มีการโชว์ในงานบางกอกเจมอยู่แล้ว
อ่าคราวนี้ทีนี้ก้าวไปก็ป้าก้าวไปฮ่องกง
ใช่ค่ะไปฮ่องกงแล้วก็มีการไปอีกทีนึงก็คือที่สิงคโปร์
ฮะ อืม
คือมองว่าสิงคโปร์เขาอาจจะเป็นตลาด ภายในแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมองว่า
อืม
ตลาดสิงคโปร์ถ้าสมมุติว่าเขามองว่า สินค้าของทางไทยเราเนี่ย
อืม
ออกแบบอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาโดนใจเนี่ยเขาก็อาจจะ มองทางสินค้าไทยได้มากขึ้นไม่ได้ไปซื้อทางอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่ผมถามตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราออกงานพวกนี้ได้แล้วมีคนเข้ามาซื้อเข้ามาติดต่อทำธุรกิจด้วยมันน่าจะเป็นเครื่องวัดว่าเขายอมรับเราได้ไหม
คือเนื่องจากทางสถาบันเราไม่ได้เป็นสถาบันในการซื้อและขายถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
core business ของเราเป็นเรื่องของการเนี่ยฮะออกไอ้ certificate
Certificate
สำคัญนะคะแล้วก็เป็นศูนย์ฝึกอบรมแล้วก็
ฮะ อืมใช่
พอเราอบรมเราก็มีสอนการดีไซน์
แม้แต่ผอก็ต้องแอบไปดูแหละมันขายได้มันก็ต้องภูมิใจใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็จะแล้วส่วนตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ อืม
แบบที่เราออกที่เราประกวดแล้วจริงๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
ก็เคยมีคำถามนะ
อืม
ว่าแบบเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำไปขายได้หรือไม่อย่างไร
อืมอืม
จริงๆแบบตรงนี้เนี่ยเราเคยเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าเอ๊ะ ลิขสิทธิ์จะต้องเป็นของใคร
อ๋อมันต่อกันไหม
ถูกไหมฮะเพราะว่าคนออกแบบ
ฮะฮะ อืมแต่ว่าพอแบบปั๊บเนี่ยผอเขาให้
อะไร
certification
ถูกเขาก็จะได้รับ รางวัลแล้วก็ได้รับโล่เกียรติยศอะไรเงี้ย
เออว่าแบบเนี้ยใช้ได้
ว่าแบบนี้ใช้ได้เพราะว่าเราจะมีผู้ทรงคุณวุฒิในอุตสาหกรรมค่ะเป็นคน
อืม แล้วเอกชนมาจ้างเขา
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่ได้รับรางวัลเนี่ย
อืม
บางส่วนก็เป็นคนที่เป็นดีไซเนอร์ที่อยู่ในโรงงาน
อืม
ที่ผลิตอยู่แล้ว
อืมมันอยู่ใน
นะคะ อยู่ในอุตสาหกรรมนี้แล้ว
บนวงจรเดียวกัน
และบางส่วนก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่เรียนอยู่ในวิชาเหล่านี้
อืม อืม อืม
ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่
หรือคนมาเรียนที่มาเรียนกับผอ
ใช่ค่ะตรงนี้ที่เรามองว่าตรงนี้แหละจะเป็น
อืม
ส่วนหนึ่งที่ต่อไปในอนาคตเนี่ย
อืม
ถ้าเรา boost up ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะสามารถ
อืม อืมแต่ถ้าออกผมคุยกับคุณวิชัยบอกว่างานพวกนี้ก็เราก็คนไทยก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าบุคลากรของเราเนี่ย
ก็เก่งนะคะ
เก่งได้ไปได้
ก็เก่งได้เก่งได้
ฮะเก่งได้
ชี้นำดีๆค่ะ
ฮะ
ได้
ทีนี้นั้นก็กลับมาแล้วถ้างั้นเนี่ยในใจท่านผอเนี่ยมันก้าวกระโดดยังไงจากตอนนี้
ค่ะ
OEM มาเป็น ODM
M แล้วก็ไปเป็น OBM
OBM ไอ OBM เนี่ยผมว่ามันอันนั้นมันทักษะการตลาดเยอะ
การ อีก ต้องเน้นการตลาด
ฮะ แต่ตรงเนี้ยที่ผอกำลังทำอยู่เนี่ยมันจะใช้เวลาสักเท่าไหร่
ก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยตอนนี้เรากำลัง
อืม
รวบรวม
ครับ
คือหมายถึงว่าพอเรา4 ปีที่เรา
อืม
มีนักออกแบบที่ได้รางวัล
อืม อืม
เราก็กำลัง มีส่งคนก็ต้องส่งคนไปติดต่อเลยล่ะว่า
อืมอืม
ตลอดเวลา4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ไปทำตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรบ้าง
อืมอืม
นะคะนั้นตรงนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ซึ่งคิดว่าอันนี้แหละค่ะก็จะเป็น
อืม
ข้อมูลที่